สวัสดีครับ วันนี้ตลาดนัดเปิดวันแรก บรรยากาศตอนนี้นะครับ 5 นาฬิกา มาคนแรกเลยครับผม ตื่นเต้น ฝนก็ตก บรรยากาศครับบรรยากาศ มาคนแรก ตั้งเต็นท์ก่อน นะครับ ด้วยความตื่นเต้นหยุดขายไปเป็นปี มาคนแรกเลยตี 5ขณะที่ฝั่งตรงข้ามก็เริ่มตั้งของกันแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวรอสมาชิกมาก่อน
ไม่เก็บได้ที่เดียว
ไม่เสร็จแล้วเหรอ
โอเค วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวรอวันที่8 ครึ่งเดี๋ยว
เป็นไงบ้างครับวันนี้ดูแล้วสถานการณ์
ฝนตก
ฝนตกไม่ตกครับไม่ตก ขอให้โชคดีครับโชคดีเดี๋ยวเราจะรีวิวไว้เรื่อยๆครับตลาดเปิดวันแรก
ได้
เดี๋ยวดูแม่ค้าก่อน ดีใจไหมล่าสุดเปิด
ดีใจค่ะ
ดีใจกินวางให้ดีไหมวันนี้
ไม่ ใครไอ้ไอ้ดีค่ะวันนี้
พ้น มาให้พ้นนะยินแล้ววันนี้
ค่ะคนนายพอดแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวก็มาเยี่ยมเรา รีวิวกันก่อน
ไอ้ใครดีนะ
ไปกินไปดีได้ได้ดีทุกคน
ค่ะ ทุกคนค่ะ
ปันปลื้มมั่งครับร้านเปิดวันนี้วันเล็ก
โชคดี แรง
ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ดีใจนะครับนะแต่จะมาหากินกันทั้งที่ใช่ไหมครับ
โอเคครับตอนนี้ยึดไปได้นานตอนนี้
ดีใจใช่ไหม
ดีใจครับ
เล่อะไรรถครับ เหล็กอะไรรถครับ ชมบรรยากาศ ครับ เป็นไงบ้างครับตลาดปิดไปหลายวัน
อ๋อเรื่องนี้ซื้อมา3 บาทแล้ว
ดีใจไหมครับตลาดเปิดดีใจไหม
ดีใจมากเลยครับ
ดีใจมากเลย
ดีใจมากๆเลย
โอเคชมบรรยากาศก่อน ชมบรรยากาศก่อน
หน่วยข่าวกรองของกองทัพอังกฤษเปิดเผยวันนี้ว่ากองกำลังรัสเซียไม่มีความคืบหน้าที่
ตรงนี้ขายอะไรกันครับ ขายของมือสองใช่ไหมครับ
มือใหม่ด้วยครับมือสองด้วยครับ
ไลฟ์สดนี่นะ
ครับเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ขายดีครับขายดี
ตลาดปิดไปหลายวันรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ซบเซาไปครับแต่ว่าน่าจะดีขึ้นครับ
อันนี้ตลาดเปิดแล้วรู้สึกดีไหมดีไหม
ครับน่าจะดีขึ้นครับ
โอเคไปต่อครับไปต่อ ตรงนี้เป็นพระเครื่องครับพระเครื่อง สวัสดีครับสวัสดีครับ พระเครื่องครับ ดีใจไหมครับตลาดเปิดแล้วดีใจไหมครับ
ได้ประมาณ10,000แล้วครับ
10,000แล้วโอ้เงินสะพัดน่าจะ10 ล้าน
อุตส่าห์รอมาตั้งนาน
โอเคครับ
รอมา2 ปีแล้ว
ดีใจไหมครับดีใจไหม
ดีใจมากเลย
โอเคครับเชิญชวนใครมาอุดหนุน
เชิญชวนเซียนพระมาขาย
โอเค
จากต่างจังหวัด
ได้
มาได้เลย
โอเค ชมพระเครื่องพระเครื่องตอนนี้เฮียวิทย์ครับเฮียวิทย์เฮียวิทย์พระเครื่อง เฮียวิทย์พระเครื่องครับ พระเครื่องพระเครื่อง นี่ปลาสวยงาม ปลาสวยงามปลาสวยงามครับ ทางนี้ไม่กี่บาทที่ นี่ปลากัดครับปลากัด ปลากัด
จงได้อะ
<laughs> ไปลง YouTube พักเครื่องครับพักเครื่อง ปลาสวยงาม สวัสดีครับพี่วินตอนนี้ถ้าเกิดตลาดนัดเปิดแบบนี้ดีไหมครับดีไหมครับ
ไม่ดีครับ
ทำไมครับ
โรคโควิดมันยังมีอยู่
ครับผม
ไม่ดีครับไม่ดี
เราต้องแก้ยังไงครับแก้ยังไง
ไม่ดีก็ต้อง มาตรการไอ้มาตรฐานตรงนี้หน่อยนี่ปล่อยปละละเลยกัน
มาทาน โอเคโอเคได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะไปชมฝั่งนู้นต่อ
ไม่ดีไม่ดี ต้อง ครับ
บรรยากาศครับบรรยากาศตลาดเปิดวันแรก เดี๋ยวมืดเลยไม่เห็น
รอทีมงาน
ดีใจไหมครับดีใจไหม ดีใจใช่ไหม ก็อี ตักเกน่ารักจัง <laughs>
โอ้ยช่วยโตตายโตจกกันนะ ตายโตจกกัน
ขายดีไหมครับ
มั่งเลยมั่งหลด เดี๋ยวจะเอามานั่นลูกบ้ามันเอามาเดี๋ยวมาจ่ายเรา มีเบอร์ไม่เอาตะโก้มากัน โอ้ เดี๋ยวลงใช้กันสัก
ได้แล้วทุกคนต้องให้ความร่วมมือถ้าไม่ให้ความร่วมมือผมก็สั่งหยุดไม่โกรธกันนะ ต้องเอาจริงจังกันนะครับ
โอเคค่ะ
ต้องจริงจังกัน
เป็น60ค่ะเป็น6
ขอไปตรวจ ATK ด้วยครับ
ไม่ได้ตรวจ
ถ้าไม่ตรวจอาทิตย์หน้าถ้าไม่ตรวจไม่มาไม่ได้นะครับผมให้ผมทันทีเลยนะครับ
ดีครับ